สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เรื่องการบอกทิศทางหรือ directions สมมุติว่าเวลาที่มีชาวต่างชาติมาถามทางเรา เราจะตอบเขาเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
Hey, honey, um, excuse me, how do I get to Silom from here?
You go straight to that junction and then you turn left
Okay. Yeah. Mm-hmm.
and then turn right
Okay.
and then you keep going straight. Silom is opposite to the hotel.
Oh, okay. Never mind. Just take a taxi. Thank you.
You're welcome.
Bye bye.
ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่าง ทีนี้เรามาดูกันว่าคำศัพท์ที่พูดไปนั้นมันแปลว่าอะไรกันบ้าง Go straight go straight แปลว่าตรงไปค่ะ Turn left turn left แปลว่าเลี้ยวซ้ายค่ะ Turn right turn right แปลว่าเลี้ยวขวาค่ะ Opposite opposite แปลว่าตรงข้ามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีแค่นี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากติดตามหรือว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติม ก็ติดตามได้ที่ Facebook และ YouTube ของเราได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย